สวัสดีครับทุกท่านเจอกับผมอีกแล้วนะครับชายเอสเซคอร์เนอร์โคราชนะครับใครที่กำลังมองหาที่ปลูกบ้านแบบรีสอร์ทอยู่หาที่กว้างๆ200 ตารางวา 300 ตารางวาเนี่ยอยากได้แบบ ธรรมชาติอะ แบบวิวเหมือนเขาใหญ่อะแต่ราคาไม่แรงเท่าเขาใหญ่คุณต้องดูคลิปนี้เลยครับ ตอนนี้นะครับทุกท่านผมอยู่ที่ ลาดบัวขาวนะครับตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วจังหวัดโคราชนี่เองนะครับจากปู่โตมาเนี่ยก็นิดเดียวเองนะครับซึ่งที่ตรงนี้นะเหมาะมากเลยนะครับสำหรับทำบ้านตากอากาศนะครับที่แบบรายล้อมด้วยธรรมชาตินะครับแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นที่ดินแบบโฉนดด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ห่างจากถนนมิตรภาพอ่ะนิดเดียวเองห่างจากถนนมิตรภาพโลหน่อยๆเองนะครับหาง่ายมากเลยถ้าเกิดใครเคยมาโคราชนะคุณจะเห็นศูนย์ขายของฝากคุณภัทรานะครับอยู่ฝั่งเดียวคุณภัทรานะครับฝั่งขาไปกรุงเทพนะครับเลยคุณภัทรามาประมาณ ไม่กี่ร้อยเมตรอ่ะคุณก็จะเจอกับโรงงาน CP นะครับแล้วเลยจากโรงงาน CP มาประมาณสัก 400-500 เมตรคุณก็จะเลี้ยวเข้าทางบ้านสักทองรีสอร์ทหรือว่ากรีนแลนด์ รีสอร์ทฟาร์มแอนด์รีสอร์ทได้เลยนะครับซึ่งเข้ามาจากตรงถนนเนี่ยก็ประมาณโลหน่อยนึงนะครับ แล้วด้านหลังที่ผมชี้อันนั้นคือกรีนแลนด์ฟาร์มแอนด์รีสอร์ทนะห่างจากกรีนแลนด์เข้ามาเนี่ยก็แค่200 เมตรเท่านั้นเองคุณก็จะมาถือที่ตรงนี้เลยที่ตรงนี้นะเป็นที่จัดสรรนะครับเป็นสี่เหลี่ยมมีถนนล้อมรอบเลยนะครับแล้วก็ขายไปหมดแล้วด้วยนะครับที่เห็นด้านหลังผมด้านนู้นเนี่ยเขากำลังสร้างบ้านกันอยู่นะครับอันนี้หนึ่งหลังนะครับขอน้ำขอไฟแล้วดังนั้นตรงนี้เนี่ยจะต่อน้ำต่อไฟมาไม่ยากแล้วนะครับปีนี้มีถนนตัดเข้ามาแน่นอนเลยนะครับหลังจากบ้านหลังนี้เสร็จก็จะขึ้นอีก2หลังดังนั้นคุณไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยมาอยู่ตรงนี้แล้วจะไม่มีเพื่อนบ้านมีเพื่อนบ้านขึ้นมาพรึบๆเลยนะครับแล้วราคาถูกมากด้วยนะครับก่อนที่ไปที่ราคานะผมมาพูดถึงตัวลักษณะที่ดินก่อนที่ดินนะครับเป็นแปลงหัวมุมนะครับพื้นที่ทั้งหมด299 ตารางวานะครับแล้วอยู่ติดถนนด้วย2ด้านเลยเพราะเป็นแปลงหัวมุมใช่ไหมครับคราวนี้ห่างจากตรงนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ที่ดินโฉนดละมันก็ จะถูกไปเลยอ่ะอันนี้ เป็นที่โฉนดดังนั้นคุณไม่ต้องกลัวเรื่องกรรมสิทธิ์นะครับแล้วเขาก็ล้อมรั้วไว้แล้วเนี่ยครับมีล้อมรั้วไว้รอบไว้หมดแล้วนะครับพื้นที่299ตารางวาเนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่30เมตรนะครับจากรั้วเนี่ยไปยาวด้านนู้นเลยนะครับหน้ากว้าง30เมตรลึก40เมตรยาวไปด้านนู้นเลยนะครับเป็นพื้นที่ที่แบบไม่ต้องถมนะครับเพราะมันเสมอเรียบกับ มันสูงกว่าถนนด้วยซ้ำนะครับ มองจากด้วยสายตานะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่เรียบแทบไม่ต้องปรับเลย หรือว่าคุณจะมาขุดสระขุดบ่อเหมือนบ้านหลังนู้นก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นแปลงที่เหมาะมากยามเย็นๆนะ ผมเคยมาตอนเย็นเนี่ย คุณจะเห็นกับกังหันลมนะครับ ล้อมรอบเลยนะครับ ที่ตรงนี้เนี่ยมีภูเขาล้อมรอบเลยนะ อากาศดีมากตอนเย็นนะครับ ตอนกลางวันก็จะแบบมีแดดอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างร้อนนิดนึง แต่ตอนเย็นนี่เย็นจริงๆนะครับ คือเจ้าของเนี่ยบอกขายไม่แพงนะ ใครที่ชอบที่ตรงนี้นะ ผมจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยอยู่ ตำบลลาดบัวขาวนะครับ อำเภอสีคิ้วจังหวัดโคราชนะครับ ห่างจากปู่โตประมาณสัก10-15 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ใกล้ๆกับบ้านขนมคุณภัทรานะครับ แล้วก็ใกล้กับโรงงาน CP นะครับ ห่างจากโรงงานเข้ามาเนี่ยประมาณสักประมาณโลนิดๆนะครับ ห่างจากถนนมิตรภาพโล2เท่านั้นเองนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพวกรีสอร์ทต่างๆนะครับเพราะบรรยากาศดีมากนะครับ แทบจะอยู่ติดกับกรีนแลนด์ฟาร์มแอนด์รีสอร์ทเลยนะครับ พื้นที่ทั้งหมด 299 ตารางวาหน้า 30 เมตร ลึก 40 เมตรนะครับ พื้นที่ไม่ต้องถมเป็นแปลงหัวมุมด้วยนะครับ ที่สวยมาก ใครที่อยากจะได้บ้านแบบสไตล์รีสอร์ทรายล้อมด้วยภูเขาแบบนี้นะ เจ้าของขายไม่แพงครับ เจ้าของขายทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่1,500,000 บาทเท่านั้นเอง 1,500,000 บาทได้แปลงนี้ด้วยนะครับ สวยมาก 1,500,000 บาท ผมไปเช็คราคารอบๆมาแล้ว ถ้าเกิดอยู่ด้านหน้านะแล้วไม่ได้วิวทิวเขาอย่างนี้ด้วยนะ อันนั้นตกตารางวาละประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ ตรงนี้ 5,000 กว่าบาทต่อตารางวาเท่านั้นเอง ถือว่าถูกกว่ากันเกินครึ่งอ่ะ แล้วได้บรรยากาศดีด้วยนะครับ ใครสนใจเนี่ยคุณก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับสำหรับใครที่มีที่ดินสวยๆราคาไม่แรงนะครับ แบบ ทำกำไรได้หรือว่าเอาไว้อยู่อาศัยก็ได้อย่างเงี้ย อยากจะฝากขายหรืออยากจะปล่อยเช่าก็ติดต่อเรามาได้กับ Estate Corner โคราชแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับผมชาย Estate Corner โคราชสวัสดีครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.